สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .หก ทุกคนยังพบกับคุณครูบูมกันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งพวกเราก็ยังคงอยู่กันในหน่วยที่สองเรื่องการออกแบบและการเขียนโปรแกรมอย่างง่าย และในวันนี้นะครับ คุณครูจะพานักเรียนไปวาดภาพด้วยโปรแกรมภาษา Scratch กันนะครับ นักเรียนอยากรู้ไหมเอ่ยว่าจะวาดภาพด้วยโปรแกรมภาษา Scratch ได้อย่างไร ถ้านักเรียนอยากรู้เราลองไปเริ่มทำพร้อมกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเข้าไปที่โปรแกรม Scratch นะครับ ที่ scratch dot mit dot edu เนาะยังจำได้ไหม แล้วก็ไปที่สร้างเปิดโปรแกรม Scratch ขึ้นมานะครับ เออเราจะวาดภาพใช่ไหม ก่อนอื่นเราก็ต้องมีปากกาก่อน ดังนั้นนักเรียนต้องไปหาคำสั่งปากกาที่บล็อกคำสั่ง ซึ่งอยู่ที่มุมซ้ายล่างเลยนะครับ คลิกเลือกที่เพิ่มเติม จากนั้นนี่นะครับคำสั่งปากกาเลือกคลิกหนึ่งครั้งนะครับ นี่นะ จะปรากฏบล็อกคำสั่งปากกามาแล้วนะครับ เมื่อได้บล็อกคำสั่งปากกามาแล้ว เราก็ต้องหาตัวละครที่เป็นปากกาหรือดินสอนะครับ เพื่อใช้ในการวาดเพื่อให้มันสมจริงยิ่งขึ้นเนาะ ไปที่ตัวละครกันเลย จากนั้นพิมพ์ค้นหาที่ช่องค้นหาของตัวละครเลยนะครับ จะปรากฏ pencil มานะครับ นี่นะ เราก็จะได้ดินสอมาแล้ว ซึ่งเราก็จะใช้ดินสอนะครับในการวาดภาพ จากนั้นเราเริ่มมาเขียนโค้ดสคริปต์กันเลยนะครับ ก่อนอื่นไปที่เหตุการณ์แล้วเลือกเมื่อคลิกออกมาทุกครั้งนะ จากนั้นก็ไปที่กลุ่มคำสั่งเคลื่อนไหวนะครับ เพื่อจะเอาบล็อกการ mark จุดออกมาก็คือ x เท่ากับศูนย์และ y เท่ากับศูนย์นะครับ เพื่อให้ปากกาที่เราใช้ในการวาดภาพเวลารันโปรแกรมมันจะกลับมาอยู่ที่เดิมทุกครั้งนะครับ ต่อมามาที่คำสั่งของปากกานะครับ จากนั้นเลือกตั้งค่าสีปากกาก่อนเนาะ เราจะได้ปากกาสีอะไร โดยคุณครูจะเลือกสีดังนี้เลยนะ โอเค เมื่อเลือกสีเสร็จแล้วนะครับ เราก็ต้องจรดปากกานะครับ โดยเลือกคำสั่งจรดปากกาเพื่อให้ปากกานั้นแตะที่เวทีเวลาวาดจะได้แบบเห็นเป็นเส้นมานะครับ ถ้าเราเรายังไม่ใส่คำสั่งจรดปากกานะ มันก็จะยังไม่มีเส้นออกมาเวลาเราวาดภาพนะครับ จากนั้นคุณครูจะทำการวาดภาพวงกลมนะครับ เราก็ไปที่คำสั่งวนซ้ำ โดยจะเป็นการเลือกคำสั่งวนซ้ำตามจำนวนที่กำหนดรอบนะครับ แล้วก็ไปที่กลุ่มคำสั่งเคลื่อนไหวเพื่อเอาเคลื่อนที่ออกมา แล้วก็เอาหันออกมา สิบห้า องศานะครับ เราแก้เป็นอย่างละหนึ่งนะ แก้เป็นหนึ่ง หนึ่ง เมื่อให้มันขยับทีละหนึ่งใช่ไหม แล้ววงกลมมันมีทั้งหมดกี่องศา อ่า สามร้อยหกสิบ องศาใช่ไหมครับ เราก็ต้องทำสามร้อย หกสิบ ครั้งนะครับ ทำซ้ำกัน สามร้อยหกสิบ ครั้ง เพื่อให้มันวนซ้ำได้นะครับ เอาลองรันดูเลยนะครับ เอ๊ะแต่ว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้นะทำไมปากกามันดูไม่สมจริงเลย อ่าเราก็ต้องไปตั้งที่ costume นะครับอ่านี่นะครับเราก็ เอ่อครอบที่ปากกาเลยจากนั้นเราก็เลือกนะครับเพื่อให้ปากกาอยู่ตรงจุดนี้นะนี่นะครับจุดตรงนี้นะให้หัวปากกาอยู่ตรงจุดนี้ จากนั้นเราลองมารันกันอีกรอบนะครับ นี่เห็นไหมมันก็จะสมจริงยิ่งขึ้นนะครับเป็นเหมือนเราวาดรูปวงกลมจริงๆเลยโดยที่หัวปากกาก็ยังอยู่ที่รอยเส้นของปากกานะครับ อ่าแล้วถ้านักเรียนอยากจะลบปากกาออกล่ะนักเรียนก็ไปที่กลุ่มคำสั่งของปากกานะครับแล้วก็เลือกลบทั้งหมดเอามาไว้ที่บนสุดเลยนะเวลาเราเขียนอะไรจะลบทั้งหมดนะครับมันก็จะลบที่เราเขียนอันเก่าออกให้ แล้วเมื่อเราจะโหลดปากกาแล้วใช่ไหมเมื่อเราเขียนเสร็จเราก็ต้องยกปากกาขึ้นด้วยนะครับเพื่อให้ปากกายกขึ้นไม่เกิดรอยเวลาเราขีดเขียนนะครับ มาลองรันกันดูอีกรอบนะครับ นี่เห็นไหมครับจะดูเรียบร้อยมากขึ้นแล้วก็เขียนปากกาได้เหมือนจริงยิ่งขึ้นโดยครูจะวาดเป็นรูปวงกลมให้พวกเราได้เห็นนะโดยคำสั่งปากกานั้นจะใช้เพียงแค่กลุ่มคำสั่งปากกาแล้วก็กลุ่มคำสั่งเคลื่อนไหวนะครับเพื่อให้ตัวละครนั้นสามารถเคลื่อนไหวไปตามที่เรากำหนดแล้ววาดภาพไปตามเส้นที่เรากำหนดได้นะครับนักเรียนลองไปทำกันดูได้เลยนะมีตั้งหลายแบบเลยและครูมีตัวอย่างอื่นๆให้เราได้ดูด้วย อ่าหลังจากทำจบแล้วลองทดลองเล่นดูแล้วนะครับฝากนักเรียนเข้าไปทำใบงานให้คุณครูด้วยนะ โดยใบงานในครั้งนี้นะครับนักเรียนต้องลองรันโปรแกรมดูก่อนนะครับลองเข้ามาทดลองรันตามบล็อกคำสั่งที่คุณครูกำหนดแล้วดูผลลัพธ์เพื่อนำไปใช้ตอบคำถามของใบงานคุณครูนะครับฝากด้วยนะครับนักเรียนแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ